ลืมเอากราฟขึ้นตั้งนานโหเดี๋ยวผมขอกดชงกดแชร์ก่อนนะครับแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับเต็ง ปึ๊บ เออ ไหนดูสิ แชร์แป๊บแชร์แป๊บ โอเคมาเดี๋ยวเราดูกราฟกันก่อนนะครับว่า อย่างกราฟชุดนี้ครับเราควรที่จะ action ยังไง อย่างวันนี้ครับเปิดตลาดมาหล่นตุ๊บเนาะ อยู่ไหน อ่านี่อยู่ตรงนี้เปิดตลาดมาหล่นตุ๊บเสร็จแล้วครับว่า ทีนี้ โซนแนวรับนี้ทำงานครับ โซนแนวรับนี้ทำงานเสร็จแล้วก็กราฟเกิดการเด้งต่อทีนี้ครับปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าโอเค กราฟปัจจุบันกำลังสร้างกรอบ sideway นี้อยู่นะถ้าถ้ามันอยากเป็นเทรนขาขึ้นมันควรที่จะเบรกขึ้นไปต่อ เป็น เรียกว่าเป็น clean break ยาวๆเลยเพราะว่าตรงนี้ครับอ่าคือตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็นแค่เป็น sideway up เฉยๆอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงครับอันนี้เป็น sideway up ถ้าอยาก confirm ควรมีการเบรกอีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ confirm ควรที่จะรอการเบรกอีกหนึ่งครั้งก่อนนะทอง เพราะว่าชุดนี้ครับถ้ามองเป็นสี่ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเป็นการ sideway ของสี่ชั่วโมงก็ได้เห็นไหมครับว่าไส้ยาวเฟ้ยเลยแต่ว่า เนี่ยครับมันกำลังสร้างกรอบอยู่ รอครับรอเบรกว่าโอเคมันจะสามารถเบรกบนได้ไหมหรือว่าจะสามารถเบรกลงไปข้างล่างดังนั้นนะครับ สิ่งที่สิ่งที่ควร action คือโอเคถ้าเกิดเบรกบนใช่ไหมเราก็กด buy ต่อไปแต่ถ้ากลับกันครับถ้า มันเบรกข้างล่างใช่ไหมเราก็กด sell ต่อไปแต่ทีเนี้ยครับ อ่าแต่ทีเนี้ยครับ ประเด็นคือปัจจุบันตรงเนี้ยมันก็อาจอยู่เหนือแถวกลางกรอบขึ้นมานิดนึงแล้ว แล้วก็ในสี่ชั่วโมงเนี่ย มันก็ยังไม่ได้เกิดการ เสียโครงสร้างของเทรนขาลงอะไรขนาดนั้น ดังนั้นนะครับเนี่ยครับหนึ่งชั่วโมง ซูมไปดูว่าล่าสุด เกิดการ CHoCH ตรงนี้ก็แสดงว่าโอเค ถ้ามันจะกลับตัวก็แสดงว่ามันควรที่จะเกิดการ เบรกแถวๆนี้ก่อน สี่ศูนย์สามสี่ ในภาพหนึ่งชั่วโมงเนาะแต่ภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยครับต้องเบรกนี่เลย สี่ศูนย์สี่สี่ ดังนั้นนะครับ ถ้าวันจันทร์ตรงเนี้ยครับ คือถ้ามันยังวิ่งเป็น sideway อยู่อย่างนี้อ่ะก็เทรดตามกรอบ sideway ไปก่อน กรอบสั้นก็ได้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกรอบเล็กกรอบล่าสุดโดยที่ เอส แอล แถวๆ low ตรงนี้ คือถ้ามันสร้างกรอบนี้ได้ แล้วยืนเหนือ สี่พัน ได้ ตรงนี้ผมมองว่ามีโอกาสไปต่อนะ key คือ สี่พัน นะครับ key คือกรอบเล็กก่อน key คือช่วง สี่พัน นี้ ช่วงกรอบเล็ก อันนี้คือ key หลักก่อน ถ้ามันยืนเหนือกรอบเล็กตรงนี้ได้ครับผมมองว่ามีโอกาสไปต่อเนาะ ดังนั้นนะครับ ภาพตรงนี้รอดูกรอบเล็ก ส่วนต่อมาครับ ดู bitcoin bitcoin เป็นยังไงบ้าง bitcoin ตรงเนี้ยครับ เนี่ยพอพอไม่มี first มันมันขัดคนโบบาเนาะ bitcoin ตรงเนี้ยครับ อ่า เดี๋ยวมองเป็นสี่ชั่วโมงน่าจะชัดเจนกว่า ตรงนี้ โอ้โห มองวันเลยดีกว่าครับ ของอย่างนี้มองกราฟ day ไปเลย อ่า เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยครับ bitcoin กำลังฟอร์มตัวเป็นเทรนขาลงนะ แต่เทรนขาลงของมันตรงนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งคือ อันนี้ครับเป็นรูปแบบที่น่าเกลียดที่สุด <laughs> นั่นก็คือรูปแบบของสามเหลี่ยมปากอ้า มันเป็นรูปแบบของการเกิดการเบรกหลอกครับ สังเกต เบรกหลอก ถ้า buy stop โดน เบรกหลอก sell stop โดน เรามาดูกันนะครับว่า ตรงนี้แถวแถว trend line เด้ง มาดูกันครับว่า โอเค ถ้าเป็นสามเหลี่ยมปากอ้า จริงๆอ่ะถามว่าโอกาสไปต่อมีไหม มันก็มีครับ แต่ก็ต้องระวังตัวไว้นิดนึง เพราะว่าถ้ามันหลุดกรอบล่าง อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเทอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องเทรดด้วยความระมัดระวังนะจ๊ะ bitcoin ไหนดูกราฟอะไรต่อดี น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันดูดีนะ กราฟ day เมื่อกี้ bitcoin กราฟ day นั้นน่ะ น้ำมันครับ กราฟ day ถ้าอยากให้สวยหน่อย อ่ะ ควรที่จะเบรกตรงนี้ก่อนเนาะ หกสิบสองจุดเก้า พอเบรกตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับ มันก็จะเป็น pattern ของ inverse head and shoulder ดังนั้น key คือตรงนี้ครับ อ่ะ key อยู่นี่ หกสิบเอ็ด อ่า หกสิบ หกสิบเอ็ด บ้านเตี่ยสิ หกสิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ ถ้าเบรก หกสิบสองจุดแปดหนึ่ง ได้ โอเค อย่างน้อยครับ มอง target ก่อน ถ้า ถ้าเบรกได้นะ แต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็ลง ลงดำดิ่งไปเหมือนเดิม ขา buy ต้องรอ ขา buy ต้องรอ อ่า อาจจะไปแถวแถวเจ็ดสิบ ไปแถวแถวแนวต้านตรงนี้เลย นี่ครับถ้าเบรกได้เนาะมันก็จะมี มี range ในการเล่นประมาณนี้แล้วกันถ้าเบรกได้แต่ถ้ากลับกันถ้าเบรกไม่ได้ครับก็ ไหนดูซิ ก็ไปตาม trend line ครับ <laughs> ก็ไปตาม trend line ก็ลงต่อไป จึ๊บ อ่า trend line ตีเส้นขนานไหมตีเส้นขนาน ปั๊บอ่าก็คร่าวๆประมาณนี้ครับก็ตีเส้น trend line ระมัดระวังตัวไว้ระหว่างที่ไปดูกราฟอื่นแวบกลับมาดูทองนะแวบกลับมาดูทองเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้อ่ะก็ยังเด้งอยู่ในกรอบ sideway นะครับยังไม่สามารถที่จะเลือกทิศทางทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้ยังไม่เลือกยังไม่เลือกนะจ๊ะยังไม่เลือกนะจ๊ะยังเป็น sideway อยู่อาจจะต้องรอข่าวสักอย่างมาหนุนอยู่แต่ว่าช่วงนี้ครับมันก็เรียกว่าไงอะ ผันผวนค่อนข้างรุนแรงเหมือนเดิมไหนลองดู เอ ที อาร์ ซิ เอ ที อาร์ ว่าวันหนึ่งมัน โหนี่ครับเห็นไหมวันหนึ่งมัน วิ่งสูงขึ้นมากเลยนะเฉลี่ยสิบสี่วันเนี่ย อันนี้ผมใช้ เอ ที อาร์ สิบสี่ครับเฉลี่ยสิบสี่วันเนี่ย เฉลี่ยต่อวัน เฉลี่ยต่อวันสิบสี่แท่งเนี่ยโอ้โหเห็นไหมครับว่าดีดขึ้นมาปื๊ดแสดงว่า สิบสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันวิ่งค่อนข้างรุนแรงมากวันหนึ่งอ่ะเฉลี่ยเป็นหมื่นจุดเลยดังนั้นนะครับถ้าจะเทรดอันนี้ก็จะต้องวาง เอส แอล ดีๆเลยครับวางให้ครอบคลุมหน่อยอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยก็ควรที่จะวางมากกว่าหมื่นจุดทีเนี้ยครับถ้ามันมากเกินไปทำยังไงเทรดเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองหารร้อยไปครับหารร้อยไป แค่นั้นเลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ง่ายๆครับแล้วก็เทรดให้มันเหมาะสมกับเงินทุนแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะเนาะประมาณนี้ นะจ๊ะมีอะไรถามหรือเปล่าเอ่ยถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินข้าวแล้วนะหิวหิว วันนี้มาแป๊บเดียววันนี้มัน ยังมันยังไม่มีข่าว ไม่มีการเบรกไม่มีอะไรเลย เรียกว่าไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้น เท่าไหร่ดังนั้นนะครับก็ รอรอเบรกอย่างเดียวแล้วความตื่นเต้นจะมาเอง เรื่องระยะทางจะมาเองหลังจากที่เกิดการเบรกนะครับ แต่ตอนนี้ต้องรอรอรอการเบรกก่อนยกเว้นแต่โดน false break ครับอันนี้ก็ ช่วยไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยว การที่เห็นผมทำอย่างนี้หมายความว่าไงเดี๋ยวผมจะขอตัวแล้วไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย ผมไปแล้วสวัสดีครับไปหาข้าวก่อน ไว้เจอกันวันพุธนะครับอันนี้ก็จะเลื่อนเป็นประมาณสองทุ่มยี่สิบนะครับ ไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ